วิญญาณวันรวมญาติ ทุกปีในวันสารท ญาติๆของตระกูลจันทรา จะกลับมารวมตัวกันที่บ้านไม้เก่าอายุเกินร้อยปี บ้านนี้เคยเป็นที่อยู่ของบรรพบุรุษหลายรุ่น และว่ากันว่ามีวิญญาณเฝ้าคอยดูแลอยู่เสมอ ปีนี้บรรยากาศเย็นผิดปกติ ลมหนาวพัดลอดหน้าต่างทั้งที่เป็นกลางวัน โต๊ะอาหารถูกจัดเต็มด้วยกับข้าวและของเซ่นไหว้ เสียงหัวเราะดังทั่วบ้าน แต่ฝน หลานสาวคนเล็ก กลับรู้สึกขนลุก เธอสังเกตว่าหัวโต๊ะมีชายชราผิวขาวซีด ผมขาวโพลน สวมเสื้อผ้าโบราณ นั่งเงียบ จ้องมาที่เธอไม่วางตา ทุกครั้งที่ฝนหันไปมอง เขาจะยกมุมปากยิ้มช้าๆ เหมือนรู้ว่าเธอมองอยู่ แต่สิ่งแปลกคือ ไม่มีใครพูดถึงเขา หรือแม้แต่หันไปมองเลยตลอดมื้อ เมื่อถึงช่วงค่ำหลังเสร็จพิธี ฝนอดถามแม่ไม่ได้ว่า ลุงคนนั้นที่นั่งหัวโต๊ะคือใคร แม่เธอหยุดหายใจชั่วขณะ สีหน้าซีดลง ก่อนจะตอบเสียงเบาว่า ลูก ที่หัวโต๊ะไม่มีใครนั่งมาหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่ปู่ของเราถูกเผาศพไปในวันสารทเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ